สิบห้า มิถุนายนครับฮุนมาเน็ตโพสต์ได้ยื่นเรื่องสี่พื้นที่พิพาทต่อศาลโลกแล้วเรียบร้อยนะครับที่เลือกวันนี้เป็นเพราะเป็นวันเดียวกันกับที่เคยชนะคดีปราสาทเขาพระวิหารมาแล้วเมื่อ หกสิบสาม ปีก่อนครับด้านสมเด็จฮุนเซนก็ได้ขอให้นานาชาติร่วมกดดันไทยให้ไปศาลโลกครับอยู่กับผม Janlo Talks นะครับอ่ะเรียกได้ว่าทางฝั่งกัมพูชาพูดจริงแล้วก็ทำจริงด้วยนะฮะเพราะว่าตั้งแต่มีปัญหากันมาเนี่ยเขาก็พูดมาตลอดเลยนะครับว่าจะเอาสี่พื้นที่พิพาทครับทั้งบริเวณช่องบกที่อุบลราชธานีแล้วก็สามปราสาทในสุรินทร์ครับอย่างปราสาทตาเมืองโต๊ดตาเมืองทมแล้วก็ตาควายเนี่ยยื่นต่อศาลโลกให้ศาลโลกช่วยพิจารณานะฮะและเขาก็ทำจริงๆนะครับโดยในฮุนมาเน็ตเนี่ยได้โพสต์แล้วนะฮะว่าวันนี้ครับวันที่สิบห้ามิถุนายนได้มีการยื่นเรื่องต่อศาลโลกอย่างเป็นทางการแล้วนะครับถึงแม้ว่าประเทศไทยจะไม่เห็นด้วยแล้วก็ไม่เข้าร่วมต่อศาลโลกก็ตามแต่นะครับซึ่งการที่เขายึดวันนี้ในการยื่นนะครับก็เป็นเพราะเป็นวันเดียวกันกับที่ทางกัมพูชาครับเคยชนะในคดีปราสาทเขาพระวิหารมาแล้วเมื่อ หกสิบสาม ปีก่อนนะครับเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้านั่นเองนะก็เลยยึดเอาวันนี้ยื่นเรื่องก็หวังว่าจะชนะเหมือนกันถ้าเกิดไทยเข้าร่วมนะครับในขณะเดียวกันนะครับสมเด็จฮุนเซนก็ได้ขอให้นานาชาติครับร่วมกันกดดันไทยให้ไปศาลโลกเพื่อไกล่เกลี่ยข้อพิพาทนะครับโดยบอกว่ากรณีพิพาทไทยกัมพูชาเนี่ยนะฮะถ้าเกิดยังใช้วิธีเจรจาแบบทวิภาคีแบบนี้อยู่คุยกันอีกร้อยปีข้างหน้าก็ไม่จบนะฮะ อีกทั้งกัมพูชาเองก็อยากจะใช้สันติวิธีไม่อยากจะให้เกิดการปะทะกันโดยทหารนะครับเพราะฉะนั้นการใช้ศาลโลกมาช่วยไกล่เกลี่ยก็จะเป็นทางออกแล้วก็เป็นวิธีที่ดีที่สุดนั่นเองนะฮะแล้วก็ยังบอกอีกว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลครับว่าทำไมทางกัมพูชาเนี่ยถึงลงชื่อคัดค้านรัสเซียตอนรุกรานยูเครนนะครับก็เป็นเพราะกัมพูชากลัวไทยรุกรานครับหวั่นจะซ้ำรอยเหมือนปี สองพันแปด ถึง สองพันสิบเอ็ด แล้วบอกว่าทุกวันนี้เนี่ยก็ยังโดนไทยรุกรานอยู่ด้วยครับไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ